ในวันนี้ทุกคนต่างทราบดีว่าผู้นำตลาดรถยนต์ EV ของโลกกลับไม่ใช่ผู้ผลิตจากค่ายญี่ปุ่นแต่อย่างใด หากใครติดตามข่าวสารมาตลอดจะพบว่าค่ายรถยนต์ที่ครองเจ้าตลาด EV ของโลกก็คือค่าย Tesla BYD จากจีน และ Volkswagen Group จากเยอรมัน ที่มีแบรนด์รถในเครือหลายยี่ห้อมาก โอเค ทุกคนยอมรับว่าผลิตภัณฑ์ที่มาจากบริษัทญี่ปุ่นย่อมมีความน่าเชื่อถือสูงมาก ต่อให้เป็นแบรนด์รถยนต์เบอร์รอง อย่างน้อยลูกค้าหลายคนก็ยังสบายใจกว่าการขับรถยนต์ที่เป็นแบรนด์รถยนต์น่าเชื่อถือต่ำอยู่ดี เราเชื่อว่าถ้าค่ายรถญี่ปุ่นออกรถ EV ขึ้นมาหลากรุ่นให้เลือก อย่างน้อยต้องได้ยอดขายสะสมมาไม่น้อยเลย แต่คำถามทุกวันนี้คือรถ EV จากญี่ปุ่นจะไปผงาดสู่ระดับโลกเมื่อไหร่กันแน่ และนี่คืออุปสรรคล่าสุดที่จะส่งผลต่อยอดขายรถ EV จากค่ายญี่ปุ่นก็คือ รัฐบาลสหรัฐอเมริกา จากฝ่ายบริหารงานของโจไบเดนกำลังออกนโยบายสนับสนุนให้ประชาชนได้รับสิทธิส่วนลดรถยนต์ไฟฟ้าคันใหม่สูงถึง 7,500 ดอลลาร์ จนถึงปี 2032 แต่มีข้อแม้ว่า รถยนต์ EV รุ่นใหม่ที่ประชาชนจะซื้อนั้นต้องเป็นรุ่นที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีกฎบังคับให้ผู้ผลิตต้องใช้แบตเตอรี่ที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น โดยผู้ผลิตจะได้รับการงดเว้นภาษีลงอีกแพะละ 3,750 ดอลลาร์ แต่ปัญหาคือผู้ผลิตรถ EV หลายรายยังติดปัญหาการผลิตแบตเตอรี่เนื่องจากแร่ธาตุสำคัญในการประกอบแบตเตอรี่เริ่มหายากและราคาสูงขึ้น ด้วยการออกกฎดังกล่าวอาจจะเป็นการออกกฎเพื่อสนับสนุนการผลิตรถ EV ในสหรัฐอเมริกา และเป็นการบีบบังคับทางอ้อมให้ลูกค้าซื้อรถที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น เพราะรู้ๆกันอยู่ว่าถ้าซื้อรถ EV ที่ผลิตจากญี่ปุ่น ยุโรป หรือจีน ลูกค้าจะไม่ได้รับสิทธิส่วนลดอะไรเลย กฎดังกล่าวนี้จะส่งผลกระทบต่อค่ายญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก บางค่ายเน้นการผลิตรถ EV นอกสหรัฐอเมริกา เช่น Toyota มีแผนผลิต BZ5X ในสหรัฐอเมริกาเพียงแค่รุ่นเดียวเท่านั้น นอกนั้นจะเป็นการนำเข้าจากญี่ปุ่น ซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นที่กำลังถกเถียงกันอยู่ว่าการออกกฎนี้จะเป็นธรรมต่อผู้ผลิตรถยนต์หรือไม่ การออกกฎนี้ออกมาจะทำให้ค่ายญี่ปุ่นที่ไม่เน้นการผลิตรถ EV ในอเมริกาอย่าง Toyota Mazda Subaru เสียเปรียบมากที่สุด ตามมาด้วยค่ายรถจากจีนที่พยายามจะรุกตลาดสหรัฐอเมริกา แต่พอเจอกฎนี้เข้าไปก็เท่ากับว่าเป็นการปิดกั้นการนำเข้ารถจากจีนไปเด็ดขาด ส่วนค่ายรถญี่ปุ่นที่พอเอาตัวรอดได้ดีก็มีเพียงแค่ Honda และ Nissan ที่มีแผนการผลิตรถ EV ในอเมริกาแน่นอนหลายรุ่น แต่ถ้าในเมื่อพี่ใหญ่อย่าง Toyota เสียผลประโยชน์มากที่สุดแล้วแล้วก็เชื่อว่าประเด็นนี้คงคาราคาซังอีกนานเลยครับ